ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าน้ำหอมตอนเย็นที่ผมตั้งเป็นชื่อคลิปเนี่ยมันคืออะไร ผมก็สงสัยเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกัน พร้อมกับยกตัวอย่างห้าน้ำหอมตอนเย็นที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคนในวันนี้ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ วันนี้ก็กลับมากับคอนเทนต์น้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไป เจอ YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ช่องพี่คนหนึ่งที่เขาทำ YouTube เกี่ยวกับน้ำหอมนี่แหละนะครับ นั่นก็คือพี่จอยอามินนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ mention ใน สองสาม คลิปที่ผ่านๆมาแล้วแหละนะครับ เขาก็เป็นคนคนหนึ่งครับที่รีวิวน้ำหอมทำ YouTube เกี่ยวกับน้ำหอมมายาวนานมากๆ แล้วก็ลงคลิปแทบจะทุกวันเลยนะครับ เกี่ยวกับน้ำหอม ซึ่งผมก็ ค่อนข้างยอมใจแล้วก็ชื่นชมพี่ๆเขามากๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับที่คลิปนี้ on air นะ แต่ว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยผมก็ไปเจอคลิปของเขาที่เขาตั้งชื่อว่า evening fragrance อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็เลยเกิดคำถามว่า เออเราคนเราเนี่ยมันจะฉีดน้ำหอมตอนเย็นจริงๆหรอ หรือว่ามันเป็นสถานการณ์แบบไหนที่จะทำให้เราต้องฉีดน้ำหอมตอนเย็นนะครับ ผมก็เลยกลับมาคิดกับตัวเองว่า เอ๊ะหรือว่ามันเป็นการที่อ่าเราตื่นช่วงบ่ายวันเสาร์อาทิตย์ วันที่เราแบบพักผ่อนเราไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ออกไปทีเดียวตอนเย็นแล้วเราก็เลือกน้ำหอมที่มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนั้นหรือเปล่า หรือว่าการที่เราไปทำงานมาช่วงเช้าถึงเย็น แล้วช่วงค่ำๆเนี่ยเราต้องออกไปไหน เราต้องออกไปงานสังคมหรือว่าเราเราต้องไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนไปแบบเอ่อ Friday night หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่า Saturday night อะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเขาก็เลยแบบอาจจะมีคอนเซปต์ในเรื่องของน้ำหอมกลิ่นที่มีความหวาน มีความเซ็กซี่ มีความยั่วยวน หรือว่ามีความคลาสสิก menswear ที่ต้องแต่งตัวดีใส่สูทผูกไทไปเข้างานสังคม หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น มันก็เลยเป็นคำถามที่ผมตั้งขึ้นมาแล้วก็จะมาพูดคุยกับทุกคนในวันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำหอมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่กลิ่นสดชื่นเนาะอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีทั้งกลิ่นที่มีความหวาน มีความเซ็กซี่ มีความลึกลับ มีความ dark และโน้ตต่างๆของเขามันก็จะมีหลากหลายประเภทมากๆเลยใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นน้ำหอมในช่วงตอนเย็นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะเป็นโน้ตที่มีความลึกลับ มีความ mysterious หรือว่าเป็นกลิ่นที่หวานๆเป็นกลิ่นที่เหมาะกับอากาศเย็นๆ เหมาะกับความมืดดำของช่วงกลางคืนนั่นเองนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ มันน่าจะเป็นน้ำหอมประมาณนั้นเนี่ยแหละ แล้วก็ห้ากลิ่นในวันนี้มันก็เป็นทำนองนั้นจริงๆนะ ซึ่งเราก็จะมายกตัวอย่างตามสถานการณ์ตามวาระโอกาสในการใช้ของแต่ละกลิ่นละกันนะครับ ซึ่งอันก็อาจจะซึ่งมันก็จะมีความใกล้เคียงกันหรือว่าไม่ใกล้เคียงกันก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคน แล้วก็เลือกที่ความชอบของแต่ละคนละกันในตัวกลิ่นของแต่ละกลิ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นแรกที่ทำให้ผมนึกถึงคอนเทนต์คอนเทนต์เนี้ยนั่นก็คือน้ำหอมกลิ่นนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปที่ผ่านๆมาผมน่าจะพูดถึงตัว flanker ของเขาไปแล้วก็เป็นตัว original ของเขานะครับ นั่นก็คือ Parfums de Marly นะครับ ตัว Layton นะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยคือ Layton Exclusive ที่ Souvenirs Parfum ได้ Inspiration มานั่นเองนะครับ กลิ่นนี้ชื่อว่า Souvenirs Parfum นะครับ Prince of Pollen นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้มีความใกล้เคียงกับตัว Parfums de Marly ตัว Exclusive มากๆเลยนะ คือผมได้ลองประมาณครั้งสองครั้งเพราะว่าหลอดที่ผมได้มามันค่อนข้างจะน้อยใช่ไหมครับ แต่ว่าผมได้เปรียบเทียบกันแล้วว่ากลิ่นของเขามีความเหมือนมากๆเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเข้ากับ Office Outfit of the Day ของผมในวันนี้ประมาณหนึ่งเลยนะ มันอาจจะแบบไม่ได้เข้ากันมากนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วกันนะ ซึ่งเสื้อแจ็คเก็ตด้านนอกของผมเนี่ยก็เป็น Safari Safari Jacket ที่ทุกคนน่าจะได้เห็นผ่านๆตากันมากแล้วแหละ เพราะว่าผมก็ชอบเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้มากๆเลยนะครับ จากแบรนด์ของ Made to Mature นะ ซึ่งผมก็น่าจะซื้ออีกสัก สองสาม สีมาเติมในคอลเลคชันของผมเนี่ย เพราะว่าผมก็ค่อนข้างชอบ silhouette ชอบลิ้นผ้า ชอบเนื้อผ้าของเขามากๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นผ้าลินินนะ มันก็ค่อนข้างจะเหมาะกับอากาศในบ้านเราพอสมควรเลยนะครับ แล้วมันก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้มีความมันไม่ได้มีความทางการขนาดนั้นนะด้วยความที่เขาเป็น Safari Jacket นะครับ มันก็ค่อนข้างจะลุยๆ ค่อนข้างจะแบบมีความดิบๆ มีความแบบคลายร้อน ผ้าไม่ได้หนาขนาดนั้นอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเออ มันค่อนข้างกับเข้าข้ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวผมด้วย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกอะไร classic menswear ที่เราสามารถเอามา match มีความสนุกสนานในการแต่งตัวได้เยอะพอสมควรเลยนั่นเองครับ ก็เลยชอบเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้มากๆนะ ส่วนเสื้อเชิ้ตด้านในนะครับก็เป็น Oxford Button Down นะที่ผมได้มาจากร้าน The Room Maker นั่นเองครับของแบรนด์ Sunny Boots นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นเสื้อ Oxford Oxford Button Down ที่ปกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแหลมเลยนะ ถ้าใครจับดีๆนะครับต้องจับดีๆนะ ถ้าแบบจับไม่ดีมันอาจจะบาดคุณได้นะครับ เพราะว่าตัวปกของเขาค่อนข้างจะแหลมพอสมควรเลยนะ แล้วก็เป็น Oxford Button Down ที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ มันเป็นสี ฟ้านะ แต่ว่ามันออกฟ้าแบบใกล้เคียงจากกรมท่าแล้วนะครับ ผมก็เล่นแบบ tone on tone เหมือนกันนะ เพราะว่าด้านในก็เป็นสีฟ้าออกกรมท่าใช่ไหมด้านนอกก็เป็นสีกรมท่าเลยอย่างเงี้ย ก็จะมีความ tone on tone อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเนคไทผมก็ผูกแบบ four in hand เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เนคไทเส้นนี้เป็นของคุณพ่อผมนั่นเองนะครับ ผมก็ขโมยมาอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นเนคไทที่มีความเป็นลวดลายที่แบบว่ามีความ casual มากๆเลยนะ ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ texture ผ้าของเขาเนี่ย มันจะมีความเหมือนแบบเป็น texture หยาบๆ มีความกระด้างกระด้างนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันใกล้เคียงหรือว่ามันเข้ากับการแต่งตัวกับ Safari Jacket ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับ และ trouser ของผมในวันนี้นะครับก็เป็นสีเทาเข้มนั่นเองนะครับจากร้านของ Albatross Slack นั่นเองนะครับลุคโดยรวมในวันนี้เนี่ยสรุปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับน้ำหอมกลิ่นนี้ที่สามารถเข้ากันได้ดีอย่างมากเลยนะ เพราะว่าแต่งตัวแนว classic menswear ก็ทำได้ดีเช่นกัน หรือว่าจะแบบแนว sartorial ใส่สูทผูกไทหรือว่าคุณจะเปลี่ยนจาก Safari Jacket เป็น Sport Jacket ผมว่าลุคนี้ก็ยังไปได้ดีกับน้ำหอมกลิ่นนี้นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นกลิ่น wood เข้ามาก็ตามกลิ่น oud กลิ่นไม้ oud กลิ่น woody กลิ่น spicy ต่างๆเข้ามา แต่ว่าก็ยังคงความเป็น ดี เอ็น เอ ของเลตันปกติอยู่ มันจะมีความไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นนะแต่ว่าคุณสามารถแต่งตัวดีไปงานทางการไปงานสังคมในช่วงกลางคืนกับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ target ไปในช่วงกลางคืนก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาที่ช่วงเย็นๆช่วงสักสี่ ห้า หกโมงก่อนละกันนะที่อาจจะยังไม่ใช่แบบทุ่มสองทุ่มสามทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยซึ่งกลิ่นของอันเนี้ยมันก็อาจจะเหมาะกับช่วงกลางคืนไปเลยใช่ไหมแล้วก็อีกกลิ่นนึงผมรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกับช่วงกลางคืนที่ทำได้ดีเหมือนกันครับแต่กลิ่นนี้อาจจะเป็นแนวของคุณผู้ชายที่ใส่สูทไปเลยมากกว่านั่นเองนะมันมีความภูมิฐานมีความ elegant มากๆเลยนะครับ Guerlain นะครับ L'Homme Idéal Eau de Parfum นั่นเองนะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมก็ชอบเหมือนกันคือความใกล้เคียงของ Eau de Toilette กับตัว Eau de Parfum อ่ะมันก็มีอยู่เช่นกันนะแล้วก็ในการใช้งานในช่วงกลางคืนอ่ะผมมองว่าสองกลิ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันครับแต่ว่าผมเลือกเอ่อตรงนี้เข้ามาแล้วกันเพราะว่าตัว อี ดี ที อ่ะผมน่าจะเคย mention ไปในสักคลิปคลิปหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหรือว่าในเดือนนี้ก็น่าจะมีน้ำหอมกลิ่นนั้นอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบอ่ะเอากลิ่นนี้มาพูดถึงกันละกันนะครับกลิ่นนี้มันจะเด่นในตัวของเชอร์รี่แล้วมันก็จะมีความเป็นแบบเชอร์รี่พายหรือว่าจะมีความเหมือนแบบกึ่มๆนิดนึงอ่ะแต่ว่าไม่ได้มีความมึนเมาขนาดนั้นนะตัวกลิ่นของเขามันจะมีความหรูหรา มีความภูมิฐานมากๆแล้วก็กลิ่นนี้ผมมองว่ายูนิเซ็กซ์ด้วยนะครับเจาะจงไปในช่วงของกลางคืนซะส่วนใหญ่นะช่วงกลางวันผมว่าก็อาจจะทำได้เหมือนกันแต่ว่าในคลิปนี้เราพูดถึงน้ำหอมช่วงเย็นช่วงกลางคืนใช่ไหมผมผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เหมาะกับน้ำหอม มันก็เหมาะกับคลิปเรานี้มากกว่านั่นเองนะครับถ้าคุณอยากจะต้องการน้ำหอมช่วงกลางคืนสักกลิ่นหนึ่งอะที่แบบมีตัวเดียวเพียงพอแล้วที่เหมาะกับทุกงานทุกสถานการณ์ในช่วงกลางคืนนะผมว่ากลิ่นนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับมากันที่กลิ่นหนึ่งดีกว่าซึ่งผมรู้สึกว่าอ่ะมีความช่วงกลางคืนมากกว่าช่วงเย็นๆค่ำๆกันอีกกลิ่นหนึ่งละกันนะครับซึ่งกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะแต่ว่าตัว Original กับตัว Flanker ของเขาเนี่ยถือว่ากลิ่นไม่เหมือนกันเลยนะครับตัว Scent Profile ของเขาถือว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมากๆเลยนะกลิ่นนี้ก็คือ Armaf Futura La Homme Intense นั่นเองนะครับซึ่งผมก็น่าจะพูดถึงตัว Original ไปก็คือ Armaf Futura La Homme ในสักคลิปคลิปหนึ่งที่ผ่านมาเช่นกันนะครับแต่ว่ากลิ่นนี้มันเจาะจงไปทางช่วงกลางคืนมากกว่านะด้วยความที่กลิ่นของเขาเนี่ยไม่ได้มีความใกล้เคียงกับ Dior Homme Intense สักนิดเลยนะเพราะว่าตัว Original ของเขาเนี่ยมันจะ target ไปที่ตัว Dior Homme ใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นนี้มันจะมีความ fruity มันจะมีความเหมือนเป็นผู้ชายแบบ playboy นิดๆอะเออมันมีความเหมือนแบบ มีความน่ารักมีความ playboy มีความแบบขี้เล่นตลกๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงแนวนั้นมากกว่านะครับที่แบบอาจจะไม่ได้แต่งตัวเนี้ยบจ๋าๆขนาดนั้นอาจจะแต่งตัวประมาณนี้ซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างเข้ากับน้ำหอมกลิ่นนี้นะด้วยความที่มันมีความ texture ของเขามันแบบเล่นกับ texture เล่นกับ เนื้อผ้าหรือว่าเล่นกับสไตล์กลิ่นที่อาจจะไม่ได้มีความเรียบร้อยมากเออซึ่งมันก็ค่อนข้างเข้ากับลุคนี้ที่ผมก็ใส่หมวกด้วยแล้วก็เป็นเนคไทแบบที่มันมีความเป็นลวดลายอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันมีความเข้ากันได้ดีบางอย่างกับน้ำหอมกลิ่นนี้นั่นเองนะครับถ้าใครที่เป็นสาย fruity หรือว่าใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆและต้องการใช้ในช่วงกลางคืนมากกว่าเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ตอบโจทย์อีกกลิ่นมากๆเลยนะครับ มาเรามากันที่ช่วงยามเย็นกันบ้างนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแบบว่า ห้าหก โมงลงมาเนี้ยที่คุณเลิกงานมาแล้ว แล้วคุณอาจจะต้องไปทานข้าวกับครอบครัว ไปทานข้าวกับแฟน ไปเดทไหนกับแฟน หรือว่าไปดูหนังอะไรต่างๆ ทำกิจกรรมต่างๆ ในช่วงกลางคืน หรือว่าช่วงเย็นๆค่ำๆอะไรเงี้ย ผมว่าสองกลิ่นที่เหลือเป็นสองกลิ่นที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ กลิ่นนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นบ่อยในช่วงหลัง หรือว่าช่วงแรกๆที่ผมได้ ช่วงที่แบบเริ่มจะห่างหายจากการทำ YouTube ไปแล้วอาจจะมีเห็นบ้างแต่ว่าช่วงหลังทุกคนแทบจะไม่เห็นน้ำหอมกลิ่นนี้เลยครับ นั่นก็คือ Jack Bogart นั่นเองนะครับ ในลายของ One Man Show นะครับ กลิ่นนี้ชื่อว่า Ruby Edition นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็มีอีกกลิ่นหนึ่งด้วยกันก็คือ Oud Edition นะ แต่ว่ากลิ่นนั้นนะผมชอบเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ แต่ว่าก็อาจจะหาคอนเทนต์มาลงให้กับน้ำหอมกลิ่นนั้นเหมือนกัน ซึ่งผมก็คิดไว้ไว้อยู่ในหัวแล้วว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับ Genius ไหมมันค่อนข้าง Genius เลยนะ ซึ่งกลิ่นเนี้ยภาพแรกที่ผมฉีดแล้วผมนึกถึงอ่ะคือมันเป็นกลิ่น Hale's Blue Boy นะครับ มันเป็นกลิ่นน้ำแดงนี่แหละ มันเป็นกลิ่นน้ำแดงเลยนะครับ มันมีความหวาน แบบนั้นอยู่ แต่ว่า มันเป็น Hale's Blue Boy ที่ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอยากอยากดื่มน้ำแดงขนาดนั้นนะเออแต่มันมีความแบบ อ่ามีกลิ่นหวานๆที่ไม่ได้หวานขนาดนั้น แล้วมันก็มีกลิ่นของความสดชื่นของความ fresh ที่แบบสามารถทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าหรือว่า refreshing คุณได้แบบถ้าคุณง่วงเหงาหาวนอนในช่วงเย็นที่แบบเลิกงานมาแล้ว แล้วถ้าคุณต้องไปงานต่อซึ่งคุณอาจจะไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่แต่ว่าต้องการน้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่ทำให้คุณมีความมั่นใจหรือว่ากระตุ้นคุณได้ทำให้คุณรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาได้นิดนึงเลยผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันเป็นให้คุณแบบนั้นได้เหมือนกันนะมันอาจจะไม่เหมาะกับช่วงการทำงานช่วงกลางวันสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าช่วงเย็นๆช่วง evening fragrance อะไรเงี้ยที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ค่อนข้างจะหายากแล้วแหละถ้าใครตามหาได้หรือว่าถ้าใครอยากจะได้น้ำหอมกลิ่นนี้ก็ลองทักเข้ามาบอกผมได้ครับทักเข้ามาในคอมเมนต์หรือว่าติดต่อมาทางช่องทางที่ผมพิมพ์มาให้ทิ้งไว้ตรง description ด้านล่างเนี่ยก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะเพราะว่าผมก็มีแหล่งซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้อยู่เหมือนกันนะถ้าใครอยากจะต้องการน้ำหอมที่อ่ะมีความหวานมีความสดชื่น refreshing คุณได้ในช่วงเย็นผมว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะมากๆนะครับ มาปิดท้ายก็ด้วยน้ำหอมกลิ่นอาหรับดีกว่าซึ่งผมลืมบอกไปว่าอันเนี้ยมันก็เป็นน้ำหอมอาหรับใช่ไหมจากแบรนด์ของ Armaf นะครับแล้วก็กลิ่นเนี้ยก็เป็นกลิ่นที่ผมไปหยิบมาจากที่บ้านเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมก็กลับบ้านแล้วก็อ่ะไปดูสักหน่อยว่ามีกลิ่นไหนบ้างที่เรายังไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าช่วงหลังเนี่ยเราไม่ค่อยได้หยิบมาใช้อะซึ่งกลิ่นเนี้ยมันอยู่ที่บ้านแล้วก็ผมแทบจะไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะครับจนวันนั้นแหละผมกลับไปบ้านแล้วก็เอามาใช้นั่นเองนะครับ Paris Corner นะครับในลายของ Autobiography นะครับกลิ่นนี้ก็คือจะเป็นลายที่สูงขึ้นมาหน่อยจากลายปกติที่เราได้พูดคุยกันในช่วงหลังๆนะครับกลิ่นนี้ก็คือ Supreme Gold นั่นเองนะครับมันเป็นกลิ่นที่มีความน่าสนใจตรงที่ว่าผมได้ลองแล้วว่าผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นน้ำหอม Parfums de Marly สองกลิ่น blend รวมกันก็คือ Layton กับตัว Herod นั่นเองครับ ซึ่งตัว Layton เนี่ยมันจะมีความเด่นในตัวของแอปเปิลมีความ fresh มีความสดชื่น แต่ว่ากลิ่นของเขาก็จะค่อนข้างเนี้ยบค่อนข้างหรูใช่ไหมแล้วก็อีกกลิ่นก็คือ Herod Herod เนี่ยมันจะมีความเด่นในตัวของ tobacco ยาสูบ Oriental Spicy แล้วก็จะมีความหวานจากตัววานิลานะครับ จะมีความละมุนละมุน เออ มันเป็น tobacco แนวๆนั้น ซึ่งผมว่าสอง ดี เอ็น เอ มันมารวมอยู่ในน้ำหอมกลิ่นนี้และทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้มันเป็นขนาด ห้าสิบ มิลนะ เออ มันเป็นขนาด ห้าสิบ มิล แต่ว่าราคาของเขาจะสูงกว่าลายปกติของบ้าน Paris Corner เขานั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะต้องการน้ำหอมที่แบบ ค่อนข้างครบเครื่องด้วยความที่มีความสดชื่น ไม่ได้เป็นกลิ่นที่หนักขนาดนั้น แต่ว่ามีโน้ตอย่าง tobacco มีโน้ตอย่างยาสูบ มีความวานิลา มีความอบอุ่นของตัวกลิ่นอ่ะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น collaboration ที่ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงคือน้ำหอมกลิ่นเนี้ยถ้าโดยสรุปแล้วน้ำหอมกลิ่นเนี้ยผมว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งช่วงค่ำๆช่วงเย็นจนลากไปถึงช่วงเที่ยงคืนของวันเลยผมว่ากลิ่นเนี้ยมันทำได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวกลิ่นของเขาอะทำให้คุณสามารถแต่งตัวแบบ sartorial ใส่สูทผูกไทหรือว่าเป็น sport jacket อะไรเงี้ยมีสีสันก็ตาม หรือว่าเป็นสีแบบเข้มๆมีความลึกลับลึกลับหน่อยก็ทำได้ดีเช่นกัน แต่ว่าตัวกลิ่นของเขาไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นนะ ตัวกลิ่นของเขาค่อนข้างเข้าใจง่าย แล้วก็ blend ออกมาเหมือนแบบไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นนะ เหมือนคุณ tone down ตัว Layton กับตัว Herod ลงมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็น ห้า กลิ่นของคำนิยาม evening fragrance ที่ผมมาแชร์ให้กับทุกคนในวันนี้นะครับ ถ้าใครที่มีกลิ่นแนวนี้ หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าอ่ะคุณชอบเปลี่ยนน้ำหอมตอนเย็นหรือแบบเลิกงานมาแล้วคุณอาบน้ำเนี่ยแล้วคุณอาจจะต้องออกไปข้างนอก มีกลิ่นไหนบ้างที่คุณใช้ หรือว่ามีกลิ่นไหนบ้างที่เป็น signature scent ของคุณที่คุณใช้บ่อยๆในช่วงเย็นในช่วงกลางคืนก็มาแชร์กันได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมต้องไปแหละแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ